เป็นท่าที่ต้องโดนแน่นอนนะคะ เพราะท่านี้มันเป็นการฝึก core muscle นะคะ เมื่อแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงนะคะ เราจะทำอะไรได้เยอะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับครูอุ้ม thebootymaker วันนี้นะคะครูอุ้มจะมาสอนนะคะ เพื่อนๆนะคะฝึกท่า bear pose เป็นท่าที่ต้องโดนแน่นอนนะคะ เพราะว่าลูกศิษย์ครูอุ้มเนี่ยมันมีท่านี้อยู่ในเกือบทุกโปรแกรมเลยนะคะทำไมครูอุ้มถึงชอบให้นักเรียนฝึกท่านี้นะคะ เพราะท่านี้มันเป็นการฝึก core muscle นะคะคือแกนกลางลำตัวกล้ามท้องของเรานั่นเองนะคะ core stabilization นะคะ การฝึกกล้ามท้องนะคะ เมื่อแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงนะคะ เราจะทำอะไรได้เยอะ เราจะ squat ได้ เราจะทำท่ายากๆยกหนักได้ เพราะฉะนั้นการฝึกแกนกลางลำตัวเนี่ยสำคัญมากนะคะ แต่ก่อนที่เราจะฝึกอะไรครูบอกแล้วว่าเราต้องดูก่อนเราทำไปเพื่ออะไรนะคะ ท่านี้นะคะ bear pose นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่กล้ามท้องนะ มันค่อนข้างจะ total body เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องใช้อกเกร็งใช้หัวไหล่เกร็งใช้แขนรองรับน้ำหนักตัวนะคะ หน้าขาก็ต้องเกร็งนะคะ เพราะฉะนั้นท่านี้นะคะ ทำเลยค่ะ มันแข็งแรงนะคะ แข็งแรงแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เทคนิคนะคะ tips การฝึกท่านี้นะคะ ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะคะ ใครที่เป็น beginner นะคะ สามารถทำได้ในคลิปแรกเลย คลิปนี้ทำได้แน่นอนนะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ค่ะ อย่างที่ครูบอกนะคะ ว่าท่านี้มันเป็นท่าบริหารกล้ามท้องหรือแกนกลางลำตัวของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะกล้ามท้องจะทำงานก็ต่อเมื่อครูบอกบ่อยๆมากเลย ก็คือการเวลาเราเกิดการ balancing นะคะ เกิดการทรงตัวนะคะ นั่นแหละกล้ามท้องจะทำงาน บางคนงงว่า เอ๊ะ ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ลองยืนอย่างนี้นะคะ ลองยืนอย่างนี้ อ่ะ ยืนตรงๆ แล้วลองยกขาขึ้นมาข้างหนึ่ง นะคะ ลองยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งเนี่ยคือการเกร็งใช้กล้ามท้องแล้วนะคะ เพราะถ้าเราไม่เกร็งเราจะแบบ เซปุ๊บปั๊บตุเป๋เหมือนเรายืนบนรถไฟฟ้านะคะ เรายืนอยู่บนรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเบรกอุชอ นั่นแหละคือการใช้กล้ามท้องนะคะ ถ้าเรายืนยิ่งยืนแบบกว้างหน่อย แล้วเราเกร็งท้องเราก็อาจจะไม่เซมาก แต่ถ้าเรายืนแค่ base of support มันน้อย แล้วเราไม่เกร็งท้อง สังเกตไหมเราก็จะเซกระเด็นไปไกล <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือกล้ามท้องนะคะ จะได้หายข้อแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรเนาะ โอเค แล้วก่อนฝึกท่านี้นะครูอุ้มอยากให้วอร์มก่อนนะคะ การวอร์มเนี่ยสำคัญมากนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเราฝึกกล้ามท้องใช่ไหม เราก็ต้องท่านี้มันเป็น full body เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวอร์มตั้งแต่ข้อมือนะคะ ก่อนที่จะฝึกเนี่ยครูอยากให้โอเคหมุนข้อมือก่อน หมุนข้อมือนะคะ หมุนคอ เวฟนะคะหมุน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  หมุนคอ ขวาซ้ายนะคะเอาศีรษะวาดวงกลมนะคะเสร็จแล้วหมุนหัวไหล่ นี่คือการ warm up ก่อนที่จะทำท่า bear pose นะคะ Swing arm นะคะ โอเคสลัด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 ตื่นแล้วนะคะค่ะวิธีการทำนะคะเราอาจจะฝึกจาก beginner นะคะฝึกท่านี้ก่อนเลย ฝึกการเกร็งท้องนะคะดึงสะดือก่อนนะคะทำยังไงนะคะเราทำท่า table top ก่อน table top position นะคะก็คือท่าเหมือนโต๊ะนะก็คือมือตรงกับหัวไหล่นะคะมือตรงกับหัวไหล่เข่าตรงกับสะโพกนะคะเข่านี่กว้างวางกว้างประมาณหัวไหล่นะคะเป็นเหมือน position โต๊ะเนาะเสร็จแล้วนะคะเราเกร็งท้องดึงสะดือ แล้วก็ปล่อย ดึงสะดือ แล้วก็ปล่อย เกร็งนี่คือการเกร็งท้องเพราะฉะนั้นเราจะหมุนข้อสะโพกไปด้านหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อย หมุนข้อสะโพก แล้วก็ปล่อย หมุนข้อสะโพก แล้วก็ปล่อยเพราะฉะนั้นหลังมันจะไม่แอนอย่างนี้เนาะ แล้วก็มันจะไม่โก่งอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็น position neutral spine นะคะก็คือกระดูกสันหลังตรงนะคะพอเราดึงสะดือหมุนข้อสะโพกเป็นแล้วนะคะทีนี้นะคะ beginner นะคะ ให้ลองทำอย่างนี้ก่อนให้ลองทำ ยกเข่าขึ้นมานะคะแล้วก็ยกทำ bird dog ก่อน ลองยกขึ้นมาอย่างนี้อึ๊บ ระหว่าง ยกสลับข้าง ระหว่าง ยกสลับข้าง ระหว่าง เกร็งท้องยก ระหว่าง ยกนี่ step by step เลยนะคะ step แรกคือฝึกหมุนข้อสะโพกทำกระดูกสันหลังให้ตรงนะคะ neutral spine นะคะ step ที่ 2 คือทำท่า bird dog นะคะ เกร็งท้องนะคะอย่าให้ตัวชิปเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เกร็งเนี่ยมันจะ <laughs> มันก็จะแบบ ตัวมันก็จะชิปไปชิปมาเนาะอันนี้คือ step ที่2นะคะ step ที่ 3 คือ ง่ายมากนะคะก็คือยกเข่าขึ้น แล้วก็วาง อันนี้ step ที่3นะคะยกเข่าขึ้น แล้วก็วาง ยกเข่าขึ้น แล้วก็วางส่วนกระดูกคอตรงนี้นะคะเราจะไม่เงยอย่างนี้นะคะเราจะไม่เงยจนคอแบบเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะไม่ก้มอย่างนี้อย่างนี้ก็ก้มไปเพราะฉะนั้นเราทำให้เป็น neutral spine คือกระดูกสันหลังมันตรงกระดูกคอมันตรงไม่เชิดคอแล้วก็ไม่ก้มคอนะคะ โอเคยกขึ้น แล้วก็วางนะคะ ยกเข่าขึ้น แล้วก็วาง ยกเข่าขึ้น เกร็งท้องวาง ยกเข่าขึ้น วางนะคะ ยกเข่าขึ้น วาง เห็นไหมแค่นี้เองนะคะ อันนี้คือ step ที่ 3 แล้วนะคะ พอ step ที่ 4 เนี่ย เราก็ทำ bear pose ได้แล้วเนาะ เราก็ทำ bear pose แล้ว step ที่ 4 ก็คือ เหมือนเดิมเลย tabletop position ดึงสะดือเกร็งท้อง กระดูกคอ ไม่แอนไม่เงย ไม่แอนไม่ก้ม ยกเข่าขึ้น นะคะแล้วก็ลอยตัวไว้ เราทำอย่างนี้นะคะ สัก 10 วิ 3 4 5 6 7 8 9 10 พัก สัก 5 วิ 10 วิ แล้วก็ทำต่อสัก 4 เซต 3-4 เซตนะคะ นี่คือเราก็ทำท่า bear pose ได้แล้วเห็นไหม มันง่ายมากแต่ที่ว่าคนบางทีแบบว่า jump in นะคะ jump in exercise เลย แล้วบางทียังไม่เข้าใจว่ามันทำไปเพื่ออะไร มันต้องเกร็งส่วนไหนไม่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นครูบอกแล้วท่านี้นะคะอก แขน ไหล่ หน้าขาก็ทำงานนะ เพราะเราต้องเกร็งนะคะ เราทำอย่างนี้สังเกตไหมอึ๊บ เนี่ยหน้าขาก็ต้องเกร็ง ตรงนี้ต้องเกร็ง ตรงนี้เกร็ง ตรงนี้ใช้งานนะคะ เป็น static นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย อย่างที่ครูจะบอกก็คือ เวลาเรายกเข่าครูจะเน้นเสมอเลยว่าเราอย่ายกเข่าสูงเห็นไหมเพราะสูงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ก้นมันจะลอย เพราะฉะนั้นพยายามให้เข่าไม่สูงจากพื้นมากนะคะ หรือให้หน้าแข้งเนี่ยมันขนานกันเห็นไหมให้หน้าแข้งขนานกับพื้น parallel with the floor นะคะ ก็คือหน้าแข้งเป็นแนวนี้ นะคะ เกร็งท้องนะคะแนวนี้เราจะไม่ยกก้นขึ้นอย่างนี้นะคะ เนาะ โอเคไหมหู ง่ายมากเลยเห็นไหมคะครูบอกแล้วว่าพอเรารู้ทิปส์ของมันนะคะมันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะรู้แค่ว่าเราใช้ muscle ส่วนไหน เราต้องเกร็งส่วนไหน ส่วนไหนต้องเป็น neutral spine ส่วนไหนจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ นึกมัน mind muscle connection นี่สำคัญมากนะคะเราเล่นกล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะพยายามสั่งจิตไปที่กล้ามเนื้อนั้นนะคะ แล้วเราก็ control มันเน้นคน nice control good form นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ take your time นะคะ บางคนแบบรีบทำนะคะ บางคนแบบยกเอาง่ายๆ เวลาเราฝึกอะไรนะคะ ให้ทำช้าๆ ดีกว่านะคะ ช้าๆ แล้วก็ นึกถึงฟอร์มที่มันถูกต้องนะคะ พยายามเกร็งนะ พยายามทำช้าๆนะคะ As you can see, when I during I work out นะคะ I'm not in hurry. I just take my time นะคะ I just make sure that I do the right form นะคะ ครูอยากจะบอกว่าเวลาเรา work out เนี่ยเราไม่ต้องรีบนะคะสังเกตได้เลยว่าครูทำอะไรครูจะช้าๆใจเย็นๆนะคะให้ท่ามันถูกเนาะดีกว่าที่เราไปรีบทำนะคะลมหายใจก็ไปกั้นอีกรีบทำอีก มันก็ไม่ได้โฟกัสกล้ามเนื้ออีกเนาะโอเคไหมคะ
Face towards the stars. Feel my beating heart.
All up in my zone. Well, let this go. Touch you once, I go numb. Heart beats like a drum. Feed your fantasy. Give yourself to me. Stay in this moment. Just hold on, hold on. We got tonight, babe. Tomorrow is gone. You and the moonlight is all that I want. It's all that I want. It's all. We can touch the sky, babe. It's a natural high. I know I'm alright when I look into your eyes. Give it to me, funky, funky. Give it to me. Give it to me, funky, funky. Give it to me, yeah. We can touch the sky, babe. It's a natural high. I know.
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับการฝึกท่า bear pose นะคะครูหวังว่าทุกคนจะเข้าใจท่านี้นะคะวันนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะมี 4 step นะคะที่จะทำจากที่ beginner นะคะผู้เริ่มฝึกนะคะทำได้แน่นอนนะคะครูสอนแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะคะค่ะก็ใครที่ฝึกคลิปนี้แล้วนะคะมีคำถามนะคะมีข้อสงสัยก็ลองคอมเมนต์ถามครูอุ้มได้นะคะหรือมีคำแนะนำนะคะช่วยคอมเมนต์บอกครูอุ้มเลยนะคะทุกคำแนะนำนะคะทุกคอมเมนต์นะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะมีความหมายกับครูอุ้มให้ทำคลิปมากนะคะการที่เรามีร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานแจ่มใสนะคะมันคือที่สุดแล้วนะคะการที่เรามีหุ่นดีเนี่ยมันคือผลพลอยได้จากการออกกำลังกายนะเพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่ครูบอกบางคนบอกว่าอุ้ยไม่เล่น weight ไม่อยากตัวใหญ่นะคะไม่ยก weight นะคะครูอยากบอกเลยว่า weight training เนี่ยมันทำให้คุณรูปร่างนะคะมีทรวดทรงมีเอวมีสะโพกนะคะครูอุ้มไม่ใช่หุ่นนี้เลยนะถ้าไปดูไล่รูปเมื่อก่อนนะครูอุ้มผอมๆฟีบๆนะครูอุ้มเต้นอย่างเดียว cardio อย่างเดียวนะคะค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ ลูกศิษย์ครูอุ้มนะคะฝึกนะคะไม่ว่าจะลูกศิษย์ครูอุ้มที่อยู่ในคอร์สมือใหม่หัด weight หรือว่าใน Big Family ของครูอุ้มนะคะหรือลูกศิษย์ที่ train เดี่ยวนะคะก็อยากให้ฝึกนะคะอย่ามองข้ามพื้นฐานนะคะ basic คือสำคัญมากครูอุ้มไม่อยากเห็นใครเขาเรียกบาดเจ็บเนาะค่ะก็ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะสนใจอยากจะ train กับครูอุ้มนะคะเดี๋ยวครูอุ้มจะขึ้น LINE แอดไว้ให้นะคะครูอุ้มมีช่องทางติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram Facebook YouTube นะคะชื่อเหมือนกันนะคะ Oummy_thebootymaker นะคะใครสนใจนะคะก็ลอง add ไลน์มาสอบถามนะคะอุ้มยังขายอุปกรณ์ออกกำลังกายนะไม่ว่าจะเป็นเสื่อรองกาย booty band นะคะ ดัมเบล box set barbell box set นะคะหรืออุปกรณ์ชิ้นใหญ่ครูอุ้มก็ มีนะคะเอาเป็นว่า add ไลน์มาสอบถามมาคุยกันครูอุ้มชอบคุยค่ะครูอุ้มน่ารักทีมงานครูอุ้มก็น่ารักนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่อย่าลืมนะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าอยากให้อุ้มทำคลิปแนวไหนนะคะลองบอกครูอุ้มหน่อยนะคะอุ้มจะได้พัฒนานะคะถ้าไม่มีคอมเมนต์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนบางทีนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะคะ Oummy the booty maker
Are we gonna?